สวัสดีครับ อยู่กับผมเพชรสมัยคุยมวยนะครับ วันนี้ก็จะพามาเช็คความฟิตซ้อมของก้องธรณีสอสมหมาย ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมค่ายของผมนี่เองครับ ก็ได้ทำการฟิตซ้อมอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อจะกู้ศรัทธาคืนนะครับ หลังสะดุดแพ้ไปสองไฟต์นะครับมีแพ้น้องโอฮาม่ามวยไทยนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ แพ้อัสดามจอนออดิคอฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ช่วงบ่ายเมื่อวันอังคารที่ สิบสาม มกราคม ก้องธรณีนะครับ ได้เปิดค่ายซินมวยไทย ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี โชว์เนื้อตัวผ่านกิจกรรมเช็คฟิตนะครับ ให้เหล่าบรรดาสื่อมวลชน แฟนคลับนะครับ ได้เก็บภาพ พร้อมให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมตัวความฟิตซ้อมในครั้งนี้นะครับ การเตรียมตัวขึ้นชก ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าได้เสริมเทคนิคการฟิตซ้อมนะครับ ที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้บนเวทีในครั้งนี้ จากการสัมภาษณ์นะครับ ไฟท์เนี้ยก้องธรณีคาดหวังชัยชนะอย่างเต็มที่เพื่อจะกู้ศรัทธาแฟนมวยหลังจากสะดุดแพ้ไปสองไฟท์ มีแพ้น้องโอฮาม่ามวยไทย ในศึกวันไฟท์ไนท์ที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็ล่าสุดแพ้อัสลามจอนออดิคอฟ ในศึกวันไฟท์ไนท์ สามสิบหก โดยก้องธรณีนะครับได้ย้ำว่าไฟท์เนี่ยเขาทุ่มเทอย่างหนักนะครับ เพื่อจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในไฟท์นี้ เพื่อรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของรุ่นฟลายเวทเนี่ยและไต่บัลลังก์ที่หมายปองได้ต่อไป ก็แสดงว่าก้องธรณีมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ก็จะไต่บัลลังก์ไปให้ถึงแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพนั่นเองครับ ตอนนี้ความฟิตซ้อมของก้องธรณีเกือบเต็มร้อยแล้วครับ ครั้งนี้เทรนเนอร์เน้นการออกอาวุธเร็ว เพิ่มสปีด หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเป็นมวยหมัดหนักอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ก็จะมีทั้งเร็วและทั้งหนักด้วยนะครับ เสริมมานะครับผม เสริมความฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายซินนะครับ ซินมวยไทย ก็มาได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ไฟนี้บรรยากาศที่ฝึกซ้อมเนี่ยก็เงียบๆนะครับ ใกล้ธรรมชาติได้เจออัสลามจรด้วยที่ค่ายนะครับ แต่ว่าเขามาทักทายนะครับ มาได้ประมาณ สองถึงสาม วันแล้ว ส่วนเรื่องการทำน้ำหนักตอนนี้ก็เกินอยู่นิดนึงนะครับ ครั้งนี้อาจลดเยอะหน่อยนะครับ ประมาณ แปดถึงเก้า กิโลกรัมเลย แต่คิดว่าทำได้และจะยังยืนอยู่ในรุ่นฟลายเวทต่อไปยังไม่ขยับไปไหนนะครับ ส่วนทางด้านอับซาดูลาถือว่าเป็นนักชกที่ฟอร์มดีนะครับ และก็ฮอตเลยแหละในตอนนี้ ไม่เคยแพ้เลยนะครับ หก ไฟต์แน่นอนครั้งนี้เขาต้องการชัยชนะเพื่อสานต่อสถิติในไฟต์ที่เจ็ดนะครับ นักข่าวก็ได้ถามก้องธรณีว่าหนักใจไหมที่เจอกับอับซาดูลา เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นดาวรุ่งฟอร์มสด เราเนี่ยฟอร์มตกลงมา สองสาม ไฟต์แล้วนะครับผม ทางด้านก้องธรณีก็มองว่าไม่ได้เสียหายอะไรครับผม สภาพจิตใจดีขึ้นมากแล้ว ไม่ได้เครียดแล้ว และเจ้าไผ่หรือก้องธรณีนะครับ ก็ยังได้บอกอีกว่า รอดูบนเวทีนะครับ ว่าผมจะแก้เกมยังไง เป้าหมายปีนี้ทำให้ดีทุกไฟต์ หากผ่านไฟต์นี้ไปได้ ผมอยากกลับไปแก้มือน้องโอ และอัสลามจอน ที่สำคัญคืออยากไปให้ถึงแชมป์โลกวัน นี่คือคำของก้องธรณี ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ และก่อนจากลาฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป และฝากกดไลค์ติดตามอีกครั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป วันนี้เพชรสมหมายคุยมวยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ